น สยาย้ายตัวเองมานั่งข้างๆคนหน้าหวาน ถามย้ำอีกครั้งว่า ว่าไงครับคอนโดอะไร คืออย่างนี้นะหยา ตอนแรกนิดาว่าจะไปเชียงใหม่กับพี่ แต่พี่อยู่บนดอยมันลำบาก และอีกอย่างนิดาก็อยากทำอะไรเกี่ยวกับผ้าม่าน พี่ก็เลยแนะนำให้ทำที่กรุงเทพก่อนน่าจะดีกว่า ซึ่งเรื่องนี้เขาคุยกับคุณพี่ไว้แล้ว แต่พี่ก็บอกให้รอคุยกับหยาก่อน คุณอุเทศพยายามไกล่เกลี่ยเพราะรู้ว่าลูกเขยในอนาคตไม่ชอบใจความคิดนั้นแน่นอน นิดาอยากไปอยู่คอนโดหรือครับ เสียงเข้มของคนพูดพยายามที่จะไม่แสดงออกให้รู้ว่ากำลังหงุดหงิด ค่ะ ผมมีคอนโด 4-5 แห่ง ถ้านิดาอยากไปอยู่ก็เลือกได้เลย ตรงไหนก็ได้ มีทั้งใจกลางกรุงเทพและรอบๆกรุงเทพ คือนิดาเกรงใจค่ะ เกรงใจอะไร ทำอย่างนี้ผมน้อยใจนะ คำว่าน้อยใจของเขาทำให้ดวงตากลมหวาน ต้องจ้องมองเข้าไปในดวงตาคู่คมของคนพูด และก็ต้องเสหลบลงมองอาหารในจานแทน เมื่อรับรู้ว่าสายตาคู่นั้น มันทำให้หัวใจเต้นแรงแปลกๆ พ่อก็เห็นด้วยกับคุณอานะลูก ส่วนเรื่องทำผ้าม่านก็ต้องวางแผนให้รอบคอบว่าจะเริ่มอะไรยังไง ส่วนตอนนี้ปรับตัวก่อนแล้วค่อยว่ากัน มีอะไรก็บอกคุณอานะลูก ไปลองแต่งห้องตัวอย่างที่คอนโดทาวน์ก่อนดีไหม มีห้องตัวอย่าง3ห้อง3แบบ ผมยกให้นิดาตกแต่งเป็นการเริ่มต้น ได้หรือคะ นิดาทำได้จริงๆหรือคะ เสียงใสกับดวงตาคู่หวานที่มองศพมาอย่างตื่นเต้นทำให้สยาอยากจะดึงร่างบางมากอดไว้กับอก แต่ตอนนี้ทำได้แค่ส่งยิ้มจริงใจและพยักหน้ายืนยันเป็นคำตอบ ขอบคุณค่ะ นิดาจะทำให้ดีที่สุดเลย มือเล็กๆยกขึ้นไหว้ขอบคุณอย่างน่ารัก หล่อนช่างน่ารักจริงๆ ทั้งสวยหวานไปทั้งเนื้อทั้งตัว ผิวเนื้อผ่องพรรณ ยิ้มหวานนั้นสั่นสะเทือนหัวใจจนเขาแทบจะไม่อยากรอเวลา ยิ่งมองไปรอบๆเห็นคนหนุ่มคนแก่ ที่บางคนก็แอบมอง บางคนก็มองหล่อนตรงๆ แล้วก็นึกหวงจนอาหารเช้าแทบจะติดคอ ต้องยกน้ำขึ้นดื่มลดอาการ รับประทานอาหารเช้าเสร็จแล้ว สยาก็ขอตัวไปคุยเรื่องงานกับชูชัย รัชนิดาพาบิดาไปเดินเล่นที่สวนหย่อมที่อยู่บนชั้นเกือบสูงสุดของโรงแรม ซึ่งบนชั้นนั้นทั้งชั้น ประกอบด้วยสระว่ายน้ำ ห้องออกกำลังกายที่มีเครื่องออกกำลังกายหลากหลายชนิด โต๊ะปิงปอง สนามเทนนิส ห้องซาวน่าและสนามเด็กเล่น คุยเรื่องงานกับชูชัยเสร็จแล้ว สยาก็โทรศัพท์ไปหาบิดามารดาที่ภูเก็ต ทันทีที่บิดามารดาทราบข่าวก็ถามว่าเมื่อไหร่จะพามาหาแม่กับคุณพ่อเรา สยาอดที่จะหัวเราะอย่างมีความสุขไม่ได้ เขารู้ว่าบิดามารดาต้องการให้เขาแต่งงาน เรื่องใหญ่ก็คือต้องการอุ้มหลาน และเขาอายุพอสมควรที่จะแต่งงานได้แล้ว รอทำความเข้าใจกันสักระยะนะครับ แล้วผมจะพาลูกสะใภ้ไปกราบคุณพ่อคุณแม่ จ้าแม่จะรอแต่อย่านานนักล่ะครับรักคุณพ่อคุณแม่นะครับดูแลตัวเองนะลูกวางสายจากบิดามารดาแล้วสยาก็โทรศัพท์หาเขมนันท์พี่ชายลูกคุณลุงที่เป็นผู้รับผิดชอบดูแลงานเหมืองพอฝ่ายนั้นได้รับรู้ก็บอกทันทีว่าลุยเลยจัดการให้อยู่หมัด จับแต่งให้รู้เรื่องรู้ราวแล้วก็ทำหลานให้คุณอาทั้งสองซะคำสั่งที่ทำให้สยาถูกใจจนต้องหัวเราะใจเย็นๆครับพี่อย่าเย็นมากละกันคนสวยคนดีมีแต่คนหมายปองนะหยาคนนี้ผมจองไว้แล้วครับ แล้วก็รับรองว่าไม่นานแน่พี่เตรียมของขวัญรับน้องสะใภ้รับหลานเอาไว้ได้เลย จะเตรียมไว้รอยังไม่ได้เมียเลยพูดถึงหลานแล้วให้มันจริงเถอะจะหามาประเคนให้ขอบคุณครับพี่ เดินย่อยอาหารพอสมควรแล้วรัชนิดาก็พาบิดากลับห้องได้เวลารื้อกระเป๋าเดินทางเอาของฝากออกจากกระเป๋านิดาซื้อของมาฝากคุณพ่อเยอะแยะเลยค่ะ นี่ค่ะ กระเป๋าใบเล็กในมือถูกส่งให้กับผู้เป็นบิดาที่นั่งอยู่บนโซฟาพร้อมกับอีกถุงหนึ่งที่แยกต่างหากถุงนี้นิดาฝากให้คุณสยาด้วยนะคะทำไมหนูไม่ให้คุณอาเองล่ะลูก ฝากคุณพ่อไปให้นะคะ ลูกสาวพูดอย่างนั้นคุณอุเทศก็ไม่ได้บังคับอะไรหันมาสนใจเปิดกระเป๋าที่ได้รับเป็นของฝากหยิบของทุกชิ้นออกมามองอย่างชื่นชมเรียกรอยยิ้มจากคนเอามาฝากได้เป็นอย่างดีขอบใจมากลูกถูกใจพ่อมากเสื้อแต่ละตัวสวยๆทั้งนั้นของเขานี่คุณภาพดีคงทนจริงๆเสื้อที่หนูส่งมาให้พ่อทุกตัวยังอยู่ในสภาพเดิมเก่าลงนิดหน่อยเท่านั้นเองนิดาคะคิ้วสวยเลิกขึ้นอย่างสงสัยในคำเรียกของบิดา หนูเข้าใจพ่อไม่น้อยใจพ่อใช่ไหมลูก ไม่ได้คิดว่าพ่อบังคับหนูใช่ไหมผู้เป็นบิดายังกังวล เรื่องอะไรคะสาวน้อยหน้าหวานเอียงคอมองบิดาด้วยใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มไม่แน่ใจว่าบิดาพูดถึงเรื่องอะไรก็เรื่องที่พ่ออยากให้หนูอยู่กรุงเทพโอ้ไม่ค่ะไม่เลยค่ะจริงๆแล้วนิดาก็คิดเอาไว้แล้วว่าจะทำตามฝันที่วาดเอาไว้โดยมีพี่ๆเป็นที่ปรึกษาอยู่แล้วค่ะใบหน้าหวานส่งยิ้มให้กับบิดา งั้นพ่อก็สบายใจแต่ถ้าให้เทียบกันระหว่างคุณพี่กับคุณอาสยาพ่อก็ไว้ใจคุณอาสยามากกว่าและคอนโดที่ว่านี้ก็เป็นของคุณอาเรื่องความปลอดภัยและเรื่องคนงานก็ไว้ใจได้หนูรู้ไหมลูกว่าหนูเป็นคนสวยไม่ใช่แค่สวยแต่สวยมากทีเดียวความสวยก็มีทั้งคุณและโทษต่อตัวเจ้าของได้พอๆกันช่วงนี้พ่อต้องอยู่บนดอยเสียเป็นส่วนมากแต่ก็แบ่งเวลาไปดูโรงงานที่แพร่บ้างไม่ได้อยู่กับที่ถ้าหนูไปอยู่ด้วยพ่อก็ต้องทิ้งหนูไว้คนเดียวก็คงจะเป็นห่วงหนูมาก ถ้าเป็นไปได้ป้องกันได้ในชีวิตนี้พ่อจะไม่ให้เหลือริ้นยุงไรมาไต่ตอมลูกสาวของพ่อเด็ดขาดหนูไม่ได้สวยขนาดนั้นเสียหน่อยคนที่รู้ตัวว่าสวยรู้สึกเขินทิ้งร่างลงบนโซฟาตัวยาวข้างๆผู้เป็นบิดาพร้อมกับกอดแขนเอาไว้แน่นถ้าไม่สวยหนุ่มๆแก่ๆที่ห้องอาหารคงไม่มองกันตากลับคุณพ่อก็พูดเกินไปค่ะลูกสาวหัวเราะเบาๆพูดจริงและพ่อก็ห่วงนะห่วงด้วย นิดารู้ค่ะและนิดาก็รักคุณพ่อมากด้วยพ่อก็รักหนูมากกว่าชีวิตของพ่อด้วยซ้ำไปคุณพ่อเล่าเรื่องธุรกิจของคุณพ่อให้นิดาฟังหน่อยสิคะที่มีปัญหากับคุณอาวนิชนะคะเรื่องเงินมันไม่เข้าใครออกใครช่วงนั้นธุรกิจบ้านจัดสรรกลับมาเฟื่องอีกครั้งคงประตูหน้าต่างบานประตูหน้าต่างและผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับไม้รวมทั้งเฟอร์นิเจอร์ทุกชนิดก็ขายดีแต่บริษัทของเรากลับขาดทุนด้วยความที่ไว้ใจด้วยความที่เป็นเพื่อนกันมานานตั้งแต่สมัยเรียนพ่อก็ไว้ใจคุณอาวนิชไม่คิดว่ามันจะมีอะไรนอกในพ่อฉุกคิดขึ้นมาก็เลยให้คุณสืบทำให้รู้ว่าคุณอาวนิชเอาเงินออกไปทำอะไรบางอย่างเป็นการลงทุนส่วนตัวแถมยังดึงเอาคนอื่นมาเป็นหุ้นส่วนโดยไม่ได้บอกกล่าวพ่อ ก็เลยมีปัญหากันก่อนที่พ่อจะพาหนูลงกรุงเทพพ่อก็ถูกดักยิงแต่ไม่โดนตั้งแต่นั้นมาพ่อก็ระวังตัวเองแต่ที่พ่อเป็นห่วงที่สุดในชีวิตของพ่อก็คือหนูและคุณอาสยาก็รู้เรื่องเลยยื่นมือเข้ามาเราก็ปรึกษากันเพื่อความปลอดภัยของหนูหนูก็เลยถูกส่งไปอยู่แคนาดาก่อนหน้านั้นพ่อไม่คิดว่าตัวเองจะมีชีวิตรอดไม่รู้ว่าจะพลาดวันไหนก็เลยทำอะไรอะไรฝากคุณอาสยาเอาไว้หลายอย่างถ้าพ่อไม่รอดหนูก็ยังมีคุณอาสยาดูแลช่วงนั้นพ่อเข้าไปดูไม้ไม่ได้เข้าโรงงานไม่ได้เข้าบริษัทไม่ได้หนูก็รู้ว่าคนงานเป็นคนของคุณอาวนิชเกือบทั้งหมดอยู่ในถิ่นเขาด้วยแอบเข้าไปก็ถูกยิงถึง2 ครั้งครั้งแรกไม่โดนครั้งที่2โดนที่แขนจริงเหรอคะแล้วคุณพ่อเจ็บไหมคะไม่เจ็บหรอกนิดหน่อยเองรักษาไม่นานก็หายก็นับว่าโชคดีมากที่คนยิงคงฝีมือไม่ดีหรือไม่ก็คงจะเป็นโชคดีของพ่อมากกว่ายังไม่ถึงคาดว่างั้นเถอะหลังจากที่พ่อเจ็บครั้งนั้นคุณอาสยาก็โดดเข้ามาช่วยเต็มตัวพร้อมทั้งติดต่อตำรวจผู้ใหญ่ที่คุณพ่อของคุณอารู้จักสนิทสนมหาทนายฝีมือดีและหลายๆฝ่ายมาช่วยกันสุดท้ายก็เคลียร์กันได้พ่อก็เลยขายบ้านหลังนั้นเอาเงินไปลงในบริษัทและคุณอาสยาก็ซื้อหุ้นต่อจากคุณอาวนิชพร้อมกับให้เงินทดแทนติดตัวอีกจำนวนหนึ่งแล้วก็ช่วยพ่อดูแลจนถึงทุกวันนี้แต่กว่าจะมาถึงวันนี้ได้พ่อก็โชคดีที่รอดชีวิตได้มาเจอหนูในวันนี้ต้องขอบคุณคุณอาสยาแล้วตอนนี้คุณอาวนิชทำอะไรคะเสียแล้วอะไรนะคะเสียแล้วโดนยิงพวกที่เขาไปลงทุนด้วยกันนั่นแหละตามเก็บนิดาเป็นห่วงคุณพ่อจังเลยค่ะไม่ต้องห่วงหรอกลูกมันไม่มีอะไรแล้วเราทำทุกอย่างถูกต้องคนงานก็ไว้ใจได้พ่อและคุณอาสยาดูแลพวกเขาอย่างดีไม่มีปัญหาไม่ใช่แค่ดูแลคนงานเรายังดูแลครอบครัวเขาด้วยดีค่ะ เสียงหาวที่ดังไม่เบาเลยทำให้คุณอุเทศต้องบอกว่าง่วงก็ไปนอนเถอะลูกหนูยังปรับตัวไม่ได้อย่าฝืนเลยหาวไปอย่างนั้นเองค่ะไม่ได้ง่วงและนิดายังไม่อยากนอนตอนนี้นิดาอยากคุยกับคุณพ่ออยากอยู่กับคุณพ่อขอแค่อยู่ใกล้ๆให้นิดาได้เห็นคุณพ่อในสายตาคำตอบของลูกสาวทำให้คุณอุเทศรู้สึกเห็นใจ ลูกสาวคงเหงา ว้าเหวที่ต้องอยู่คนเดียวมานานก๊อกก๊อกก๊อกเสียงเคาะประตูที่ดังขึ้นทำให้คนในห้องพอจะเดาได้ว่าเป็นใครร่างบางของลูกสาวลุกขึ้นยืนพร้อมกับบอกอย่างรวดเร็วว่านิดาไปหลับนะคะ ร่างบางวิ่งปรูดเข้าไปด้านในส่วนที่เป็นห้องนอนคุณอุเทศแอบยิ้มพอเดินตามไปดูก็เห็นว่าร่างของลูกสาวนอนอยู่ใต้ผ้าห่มไปแล้วอดที่จะยิ้มคนเดียวไม่ได้ก่อนที่จะเดินไปที่ประตูผมมารบกวนหรือเปล่าพี่ซุ้มเสียงเกรงใจถามขึ้นไม่หรอกเข้ามาสิสยาเดินตามหลังคุณอุเทศเข้าไปในห้องรับแขกคุยงานเสร็จแล้วหรือครับนิดาแล้วครับคำถามพร้อมกับดวงตาที่สอดสายมองไปมาทำให้คุณอุเทศอดที่จะยิ้มไม่ได้ก่อนที่จะตอบว่าหลับแล้วคงจะเป็นอย่างนี้อีกหลายวันจนกว่าจะปรับตัวได้นะครับผมขออนุญาตเข้าห้องน้ำสักครู่นะคะพี่คุณอุเทศพยักหน้าให้สยาก็เดินเข้าห้องน้ำแล้วผ่านทะลุไปยังห้องนอนที่ไม่มีประตูปิดนอกจากผ้าม่านสวยหรูเท่านั้นร่างสูงเดินไปชิดเตียงโน้มตัวลงไปดูคนที่นอนหลับแล้วก็ต้องยิ้มเอ็นดูเมื่อเห็นว่าเปลือกตาบางโดยเฉพาะขนตาที่ยาวเป็นแพนั้นดิ้นน้อยๆก็เลยก้มหน้าลงไปแตะริมฝีปากอุ่นที่ข้างขมับฝันดีนะครับจูบแล้วก็รีบเดินกลับไปยังห้องรับแขกส่วนคนโดนจูบก็ไม่กล้าลืมตาไม่กล้าขยับตัวได้แต่ปล่อยให้หัวใจเต้นแรงระรัวแล้วก็ค่อยๆยกมือข้างขวาขึ้นมากุมหัวใจเอาไว้เพื่อผ่อนคลายความรู้สึกตื่นตระหนกทั้งยังรู้สึกได้ถึงความร้อนบนใบหน้าไม่ใช่แค่ใบหน้าเท่านั้นร้อนทั้งตัวเลยทีเดียวเป็นครั้งแรกที่หล่อนโดนผู้ชายที่ไม่ใช่บิดาจูบผู้ชายคนแรกที่กล้าหาญจูบหล่อน เขาคิดอะไรอยู่กันแน่แล้วมาจูบหล่อนทำไมกันหลังจากที่ปลอบขวัญตัวเองและความตื่นเต้นลดลงแล้วรัชนิดาก็ได้ยินเสียงเขาคุยกับบิดาคุยกันหัวเราะกันแล้วก็แอบค้อนให้อย่างลืมตัวนึกหงุดหงิดขึ้นมาทันใดเนื่องจากห้องพักของโรงแรมไม่มีประตูห้องนอนที่มิดชิดแถมทุกห้องก็โล่งโปร่งทะลุปุโปร่งไปหมดเขาเลยเดินทะลุไปได้ทุกที่ เฮ้แล้วก็ต้องยกมือขึ้นปิดปากตัวเองแทบไม่ทันเมื่อรู้ว่าเผลอถอนหายใจอย่างแรงไม่รู้ว่าคนข้างนอกจะได้ยินหรือเปล่าดีไม่ดีเขารู้ว่าหล่อนแกล้งหลับหลบหน้าเขาอีกขายหน้าแย่เลยพอนึกถึงสิ่งที่เพิ่งผ่านมาก็ต้องยกมือขึ้นแตะข้างขมับตรงบริเวณที่โดนจูบยังร้อนเผาฝันดีนะครับเสียงนุ่มทุ้มที่ได้ยินฟังดูอ่อนโยนอ่อนหวานเสียเหลือเกินเขาแอบจูบหล่อนทั้งๆที่บิดาของหล่อนก็อยู่ในห้องอย่างนั้นหรือเขากล้าขนาดนี้เลยหรือเขาแสดงออกขนาดนี้หล่อนคงไม่รอดในเร็วๆนี้กระมังแค่คิดก็หวั่นไหวหัวใจเต้นแรงแล้วมันจะเป็นอย่างไรต่อไปนะแต่ดูท่าทีของคุณพ่อแล้วก็ไม่ได้มีอะไรก็คงจะไม่มีอะไรจริงๆนั่นแหละไม่เห็นคุณพ่อจะพูดอะไรให้มันน่ากลัวเลยหรือว่าเรื่องนี้หล่อนคิดมากไปเองคนเดียวนี่ของฝากจากแคนาดานิดาฝากพี่ไว้ให้หยาคุณอุเทศส่งถุงในมือให้กับคนที่นั่งตรงข้ามขอบคุณครับสยารับมาแล้วก็วางเอาไว้บนโต๊ะกลางไม่ได้เปิดออกดูแต่อย่างใดไม่เปิดดูหน่อยหรือว่าเขาซื้ออะไรมาฝากไม่ครับผมเอาไว้เปิดกับคนให้สองคนคำตอบพร้อมกับรอยยิ้มดวงตาวาวามคุณอุเทศถึงกับส่ายหน้าน้อยๆเขารู้ว่าคนตรงหน้าดีใจแค่ไหนที่ได้รับของฝากจากลูกสาวของเขา ความรักทำให้คนเรามีความสุข ในขณะที่ความรักก็ทำให้ทุกอย่างแสนสาหัสเช่นกัน ก็ได้แต่หวังว่าคนตรงหน้าจะมีความรักที่มั่นคงเหมือนกับหัวใจรักที่เขาได้พิสูจน์มานานหลายปี และคงอยู่ตลอดไป อาหารกลางวันผมสั่งจองร้านแล้วนะพี่ ร้านคุณชายที่เราเคยไปกินกัน นิดาน่าจะชอบ อาหารเขาใช้ได้ และบ่ายๆนวลจะมาอยู่เป็นเพื่อนนิดา ผมจะไปดูงานก่อสร้างที่คลองรังสิตสยารายงานคุณอุเทศด้วยดวงตาเป็นประกาย ใบหน้าหล่อที่คนอื่นเห็นความขรึมสุขุมตลอดเวลานั่นอมยิ้มนิดๆคุณอุเทศพยักหน้ารับและรับรู้ว่าอีกฝ่ายคงรู้ทันลูกสาวของเขาเป็นแน่ พี่ไปดูด้วย ได้ครับว่าแต่ลูกสาวพี่หลับนานแล้วหรือครับ คำถามนั้นสยายื่นหน้าเข้าไปกระซิบถามทำไมคุณอุเทศกระซิบกลับสงสัยจากการเมืองคำตอบนั้นทำให้คุณอุเทศต้องเม้มปากหัวเราะเหอะๆแต่ไม่มีคำตอบแค่นั้นสยาก็รู้แล้วได้แต่ยิ้มบนใบหน้าเมื่อรู้ว่าคนสวยแกล้งหลับเพื่อหลบหน้าเขานั่นเองเจอจูบไปไม่รู้จะเป็นอย่างไรบ้างจะโกรธจะงอนเขาหรือเปล่าหรือว่าจะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ต้องดูท่าทีตอนที่ตื่นละกันและก็เป็นจริงเมื่อถึงเวลาอาหารกลางวันคนที่ถูกบิดาปลุกให้เปลี่ยนเสื้อผ้าไปรับประทานอาหารข้างนอกพอสบตากับเขาดวงตาคู่หวานกลมโตนั้นก็สะบัดงอนๆให้เขาอย่างรวดเร็วแถมใบหน้ายังออกสีระเรื่องอเล็กๆสยาได้แต่ยิ้มรับในใจเป็นสุขอย่างยิ่งก็ยังดีที่ยังมีความรู้สึกนึกว่าจะโดนเย็นชาใส่ซะแล้วอย่างนี้พอมีกำลังใจสู้รถยุโรปคันหรูที่ขับมุ่งหน้าไปยังร้านอาหารที่จองเอาไว้โดยสยาเป็นผู้ขับขี่มีคุณอุเทศนั่งคู่ในตอนหน้าราชนิดานั่งตอนหลัง มองออกไปนอกหน้าต่างรถอย่างตื่นเต้นจะว่าไปแล้วนี่เป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้ที่เขาขับรถพาหล่อนออกมาสัมผัสกับกรุงเทพ เมื่อหลายปีที่แล้วที่รัชนิดามาอยู่กรุงเทพก่อนจะเดินทางไปเรียนต่อเขาไม่ได้พาหล่อนออกมาเลยทุกอย่างให้ประสานสุนิตและชูชัยเป็นคนจัดการทั้งหมดไม่น่าเชื่อนะคะว่ากรุงเทพจะเจริญขนาดนี้ถ้าไม่รู้ว่าเป็นกรุงเทพนิดาคิดว่าต้องเป็นเมืองใหญ่บางเมืองในแคนาดาด้วยซ้ำไปนะคะเนี่ยน้ำเสียงตื่นเต้นที่ปิดไม่มิดทำให้คนฟังทั้งสองต้องยิ้มแล้วนี่นิดาจะออกไปไหนอย่างไรได้คะไม่รู้จักรถเมล์ด้วยคุณพูดถามอย่างกังวลเรื่องนั้นไม่ต้องห่วงหรอกครับประสานจะคอยดูแลนิดาเอง ไม่เป็นไรค่ะนิดาน่าจะลองนั่งแท็กซี่หรือไม่ก็ขึ้นรถโดยสารดูบ้างไม่ได้ไม่ได้สองเสียงของสองคนที่นั่งอยู่หน้ารถประสานขึ้นพร้อมกันแท็กซี่สมัยนี้ไว้ใจไม่ได้หรอกลูกอันตรายที่สุดโชคดีก็เจอคนดีโชคร้ายก็อันตรายถึงชีวิตเลยทีเดียว ถ้าหนูติดตามข่าวจากหนังสือพิมพ์จะรู้ว่าภัยจากแท็กซี่มันเกิดขึ้นได้ทุกวันเลยทีเดียว สารพัดรูปแบบที่คนใจร้ายในคราบของคนขับรถแท็กซี่ใช้ทำร้ายหรือว่าทำลายลูกค้าผู้หญิงบิดาบอกด้วยน้ำเสียงจริงจังเป็นกังวล ไม่ต่างกับคนที่กำลังทำหน้าที่ขับรถแต่เขาไม่ได้พูดอะไรออกมาค่ะนิดารับปากแล้วก็แอบถอนใจเบาๆคนเดียวรับรู้ได้ถึงความห่วงใยของบิดาเป็นอย่างยิ่งเสร็จจากอาหารกลางวันที่มีทั้งบิดาและเขาคอยดูแล เป็นอาหารมื้อที่อร่อยที่สุดตั้งแต่กลับมาถึงเมืองไทยทำให้รัชนิดารับประทานได้มากเป็นพิเศษพอออกมาจากร้านอาหารรัชนิดาก็ขอกลับโรงแรมทันทีเพราะรู้สึกได้ถึงความง่วงที่เกิดขึ้นหลังจากที่ท้องอิ่มแล้วมาถึงโรงแรมก็พบกับประสานและนวล รัชนิดาคุยกับประสานรำลึกถึงความหลังกันเล็กน้อยพร้อมทั้งขอโทษที่ทำให้ไปรอรับเก้อเมื่อคืนส่วนสยาก็สั่งความกับนวลฉันจะไปธุระกับคุณอุเทศนวลอยู่ดูแลคุณนิดานะอย่าให้คลาดสายตาคุณนิดาไปไหนก็ต้องตามเข้าใจไหมถ้ามีอะไรก็โทรหาฉันได้ตามเบอร์นี่ ค่ะ หลังจากเจ้านายออกไปแล้วรัชนิดาก็นั่งมองร่างเล็กที่นั่งอยู่บนพื้นหน้าเตียงไม่ขยับเขยื้อนไปไหนจนรู้สึกอึดอัดต้องบอกว่า นวลขึ้นนั่งบนเก้าอี้เถอะ ฉันไม่ใช่เจ้านายนวลหรอก ไม่ได้ค่ะนายน้อยสั่งว่าคุณเป็นเจ้านายที่นวลต้องดูแลอย่างใกล้ชิดไม่ใช่หรอก ใช่ค่ะอีกฝ่ายเถียงกลับจริงจังหนักแน่นรัชนิดาก็เลยหยุด หญิงสาวที่น่าจะอายุน้อยกว่าหล่อนหลายปีคนนี้ก็คงจะฟังแต่เจ้านายของหล่อนเท่านั้น ไหนๆก็เป็นโอกาสดีที่จะได้ถามเรื่องราวส่วนตัวของเขาบ้างอย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปเปล่าๆนวล อยู่กับนายน้อยของนวลมานานหรือยังจ๊ะ3 ปีค่ะพี่สาวนวลพี่นิ่มมาอยู่ก่อนพอนวลจบมัธยม3ก็ออกโรงเรียนมาอยู่กับนายน้อยค่ะฉันเคยเจอพี่นิ่มเมื่อก่อนที่จะไปนอกพี่นิ่มสบายดีหรือจ๊ะสบายดีค่ะ ดีจ้ะ ว่าแต่นวลทำไมไม่เรียนต่อเล่า นวลหัวไม่ดีค่ะเรียนไม่เก่งจบมัธยม3มาได้นี่ก็ดีถมเถแล้วค่ะ รัชนิดาส่งยิ้มปลอบใจให้คนนั่งอยู่บนพื้นพรม แต่ดูแล้วเจ้าตัวน่าจะยอมรับในตัวเองได้ดีไม่ได้มีวี่แววของความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจอะไรเลย แล้วพ่อแม่เล่าจ๊ะพ่อกับแม่ทำงานช่วยที่รีสอร์ทบนเกาะของบ้านใหญ่ค่ะ แล้วครอบครัวของนายน้อยอยู่ที่ไหนล่ะอยู่ภูเก็ตค่ะ อ้าวทำไมเขาไม่อยู่ด้วยกันเล่า แม่บอกว่านายหญิงไม่ชอบกรุงเทพค่ะมันวุ่นวายเวียนหัวแต่นานๆมาที นายหญิง นี่แปลว่าภรรยาของเขาหรือเปล่านะ อยากถามตรงๆแต่ก็เกรงว่าลูกน้องจะเอาไปรายงานเจ้านายถามแค่นี้ก่อนละกันอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆค่อยถามอีก ดีใจที่ได้คุยกับนวลนะแต่ตอนนี้ฉันขอนอนก่อนอิ่มจัดจนจะลืมตาไม่ไหวแล้วใครมาเคาะห้องถ้าไม่ใช่คนที่รู้จักก็อย่าเปิดประตูนะจ๊ะ ค่ะเจ้านายนอนบนเตียง หลับไปแล้วนวลได้แต่นั่งมองอย่างไม่รู้จะทำอย่างไรนั่งนานๆก็เมื่อยก็เลยเอนตัวลงนอนบนพื้นพรมหน้าเตียง นานเท่านาน แล้วก็รู้สึกตัวเมื่อได้ยินเสียงพลิกตัวบนเตียง นวลก็เลยผุดลุกขึ้นนั่งงัวเงีย ในขณะที่คนที่นอนบนเตียงก็ลุกขึ้นเช่นกัน ตาสองข้างยังปิด แต่กลับพูดบางอย่างออกมาเป็นภาษาที่นวลไม่เข้าใจ พูดเสร็จแล้วก็ล้มตัวลงไปนอนเหมือนเดิม นวลได้แต่ยกมือขึ้นเกาศีรษะ ไม่รู้ว่าเจ้านายคนใหม่ สั่งความว่าอะไร ฟังไม่เห็นรู้เรื่อง เจ้านายล้มตัวลงนอนหลับต่อ นวลก็เลยล้มตัวลงนอนบ้าง